สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่องดอกคูณบ้านนาช่องที่เฮ็ดอีหยังง่ายๆสไตล์บ้านๆค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูขนมหวานเนาะ ก็สิเฮ็ดเป็นวุ้น กะทิสาคูค่ะพี่น้องก็มาเบิ่งส่วนผสมเนาะว่ามีหยังแหน่ส่วนผสมก็มื้อนี้ใส่เป็น วุ้นหนึ่งซองขนาดยี่สิบห้ากรัม เกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงหรือว่าสองขีด เม็ดสาคูมื้อนี้ใส่เป็นสีเขียวเนาะหนึ่งถ้วยตวง อันนี้ก็สิเป็นกะทิ ประมาณพันสามร้อยกรัม ค่ะวัตถุดิบและส่วนผสมเฮาก็มีเท่านี้เนาะ ค่ะก็มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดวุ้นกะทิสาคูเนาะ ขั้นตอนแรก เฮาก็เทผงวุ้น แช่ไว้ในน้ำกะทิ เพื่อให้ผงวุ้นเฮาอิ่มโต หลังจากเฮาแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำกะทิแล้วเฮาก็สิมาตั้งน้ำเพื่อต้มสาคูเนาะ พอน้ำเดือดเฮาก็ใส่เม็ดสาคูลงไปต้ม ตั้งไฟกลางค่อนไปทางแห้งจักนิดนึงเนาะ เฮาก็คนสาคูเฮาไปเรื่อยๆ จนกว่าเม็ดสาคูเฮาสิสุกได้ที่ ค่ะสาคูเฮาก็สุกได้ที่เป็นตากบกำลังพอดีเนาะ แล้วเฮาก็สิปิดไฟ ปิดไฟแล้วเฮาก็เอาสาคูที่เฮาต้มไว้สุกแล้วเฮาก็มาเทลงในกระชอน เพื่อให้เม็ดสาคูเฮาสะเด็ดจากน้ำร้อนที่เฮาต้มแล้วเนาะ พอเม็ดสาคูเฮาสะเด็ดจากน้ำร้อนที่เฮาต้มสาคูแล้วเฮาก็เอามาแช่ในน้ำเย็น แช่น้ำเย็นแล้วเฮาก็เอาทัพพีคนเม็ดสาคูเฮาให้คายความร้อนหรือว่าให้เม็ดสาคูแตกตัว พอเม็ดสาคูคายความร้อนแล้วเนาะเฮาก็สิเอาสาคูเฮามาพักไว้ พักเม็ดสาคูไว้ให้สะเด็ดน้ำ อันนี้ก็สิเป็นในส่วนของการเฮ็ดวุ้นกะทิเนาะเฮาก็เท วุ้นกะทิลงในหม้อ ตั้งไฟกลางๆกวนไปเรื่อยๆ พอน้ำเริ่มร้อนเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่เกลือลงไป แล้วเราก็กวนวุ้นเราไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำสิเดือด หรือว่าผงวุ้นเราสิสุก ค่ะเราก็กวนมาน้ำเดือดหรือว่าผงวุ้นสุกแล้วเนาะเราก็สิปิดไฟ พอเราปิดไฟเราก็เอาสาคูที่เราพักไว้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอามาเทลงในหม้อวุ้นเนาะ แล้วเราก็คนเม็ดสาคูให้แตกตัว พอเราคนเม็ดสาคูแตกตัวดีแล้ว คันมีฟองฟองเราก็ช้อนฟองออก พอเราช้อนฟองออกหมดแล้วเราก็เอาวุ้นที่เรากวนไว้เทลงใส่ถาด ถ้ามีฟองอีกเราก็ช้อนฟองออก ช้อนฟองออกให้หมดเนาะ แล้วเราก็พักไว้ให้วุ้นเย็นตัวหรือว่าเซ็ตตัวดีเนาะ แล้วเราค่อยสิกลับมาเบิ่งวุ้นเราอีกเทื่อหนึ่ง ค่ะ หลังจากที่เราพักวุ้นไว้จนเย็นตัวหรือว่าเซ็ตตัวดีแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นในส่วนของเทใส่ถาดก็สิได้ประมาณนี้ อันนี้ที่เราเทใส่พิมพ์เนาะก็ออกมาก็หน้าตาเป็นตากินค่ะ ค่ะก็เป็นเมนูขนมหวานไทยประยุกต์ง่ายๆเนาะ วุ้นกะทิสาคู เมนูขนมหวานง่ายๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นวุ้นที่เราตัดออกมาเนาะ วุ้นของเราก็หน้าตาสวยงามแล้วก็บ่แยกชั้น อันนี้ก็สิเป็นในส่วนของที่เราใส่พิมพ์ก็แกะง่ายคือกัน ก็เป็นเมนูขนมหวานอิหยังที่เฮ็ดง่ายๆก็พี่น้องผู้ใดอยากลองเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ